สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผม หลังเกมครับเมื่อคืน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนาะนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางเชลซีนะครับและเรายังสามารถนะครับผมเอาชนะได้ ด้วยผลสกอร์ที่โคตรสวยเลยนะ แต่ว่าก็เรามาพลาดนะครับผมเสีย หนึ่ง ประตูนะครับ เด เค อาร์ ก็เก็บ clean sheet ไม่ได้ แต่ก็การันตีแล้วล่ะ การันตีการได้ถุงมือทองคำกันแล้วนะครับผมสำหรับเดวิด ดี เค อาร์ นะ ยังชอบเขาอยู่นะเดวิด ดี เค อาร์ ใครไม่ชอบไม่รู้แต่ผมชอบเขาอยู่นะ เออ เราพูดถึงนะครับหลังเกมกันดีกว่าเมื่อคืนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทาง สิงห์ผงาดเชลซี <laughs> คือเมื่อคืนแม่งเชลซีไม่รู้เป็นไรวะแม่งโคตรเละเลย ในความรู้สึกผมนะ อ่าไปดูรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเรากันดีกว่าครับสำหรับทางเอริกเทนฮากที่จัดลงนะครับ เป็นตัวที่พร้อมที่สุดแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ตรงตามแผนของเอริกเทนฮากมากที่สุดณเวลานี้ครับผมก็คือมีผู้รักษาประตูนะครับเป็นดาวิด ดี อาร์ นะครับมือหนึ่งตลอดไปตลอดกาลและตลอดใจของผมครับ ส่วนนะครับผมคู่เซนเตอร์นะครับยังใช้เป็นคู่เดิมนะ ตัวเดิมเลยจากเกมที่ผ่านมาก็คือเป็นทาง วิตอร์ ลินเดเลิฟนะครับจับคู่กับราเฟล วารานนะครับซ้ายเป็นลุคชอครับขวาเป็นทางอารอน วานบิสซาก้านะครับส่วนนะครับผมตรงกลางสามคนนะครับแน่นอนเป็นชุดเดิมเลยก็คือมีคาเซมิโร่นะครับอีริกเซนบรูโน่เฟร์นันเดสเป็นจอมทัพครับปีกซ้ายนะครับวันนี้ ใช้เป็นทางจาดอนซันโชเด่นมากวันนี้สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้นะครับขวาเป็นอันโตนี่ครับขวาหน้าเป้าเป็นมาเซียลนะครับรูปเกมที่ออกมานะครับจังหวะแรกนะครับที่ได้ลุ้นประตู เป็นเขาด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ มิคาโลมูริกเป็นตัวหนึ่งที่ผมแบบอยากได้มากเลยนะตอนนั้นอะแต่แมนยูแม่งไม่มีข่าวเลย อ่ามูริกครับอ่าไม่ใช่ฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นเจ้าหนูอะไรนะ อ่าดาวรุ่งของเชลซีขึ้นมาใหม่แม่งโคตรจี๊ดเลยไอ้เนี่ยนะครับพุ่งขึ้นมานะครับแล้วเปิดเข้ามาให้มูริกนะครับผม ได้เข้าฮอตจะจอเลยนะครับแต่แป๊ก <laughs> แต่แป๊กนะยิงไม่เข้าเสียดายมากนะครับผมถ้ามูริกยิงเข้าก็คือเกมน่าจะเปิดมากสำหรับแมนยูนะก็คือจะโหมบุกมากกว่านี้นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเราสามารถคุมสถานการณ์ได้เมื่อมิคาโรมูริกยิงไม่เข้าแล้วก็เชลซีไม่ได้ประตูลูกนั้นครับแต่เรามาได้ประตูในนาทีที่ประมาณ สองสาม นาทีถัดมาเนาะนะครับเป็นลูก set piece นะครับคริสเตียนอีริกเซนโยนอย่างแม่นนะครับเข้าหัวคาเซมิโร่โขกเข้าไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ แม่นจริงลูกนี้นะครับก็คือแบบ โอ้โห ถ้าไม่ใช่อีริกเซนนะ ใครว่าฝั่งอ่าใครว่าเท้าขวาเป็นบูโน่ว่าบูโน่เฟร์นันเดสเนี่ย มันจะพุ่งแบบนี้ไหมมันจะเข้าหัวคาเซมิโร่ขนาดนี้ไหมไม่รู้นะครับก็ เป็นการเปิดที่ยอดเยี่ยมสำหรับคริสเตียนอีริกเซนนะเข้าหัวคาเซมิโร่เต็มๆเลยตุ้มหาย ไปลุ้นเอาเขาเรียกว่าไปลุ้น วี เอ อาร์ ว่าจะล้ำไม่ล้ำก็ ไม่ล้ำครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่ประมาณ หกเจ็ด นะครับ เราก็ได้หนึ่งประตูแรกมา หลังจากนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุมเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ สามารถเล่นได้แบบตามใจตัวเองอะ่ะก็คือเราได้หนึ่งลูกแล้วอะ่ะเราสามารถคุมเกมได้เล่นเกมรับเหนียวๆนะครับตัวต่อบอลง่ายๆนะครับ แล้วพยายามที่จะเล่น Quick Transition นะครับ ก็คือสวนกลับนั่นแหละนะครับ จะได้ประตูที่สองแหละไม่ประตูที่สองแหละนะครับ สองสาม ครั้ง ก็ไม่ได้นะครับ ก็มาถึง จังหวะที่ประมาณนาทีที่สามสิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสามสิบกว่าๆนี่แหละนะครับผมเป็นจังหวะที่แอนโทนีนะครับโดนเปลี่ยนตัวออก ด้วยอาการบาดเจ็บที่เฮ้ย มันท้ายซีซั่นแล้วถามว่าเสียดายไหม เสียดายนะเพราะว่า นัดชิงนะครับ นัดชิงถ้วยอ่ะกับทาง เรือใบสีฟ้าครับผม ยังไม่มาถึงเลยแอนโทนีเจ็บ แล้วปีกเราขาดอย่างแอนโทนีครับ ถามว่าเขาโอเคครับเขาโดนผมบ่นเยอะมากแอนโทนีนะ การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายการที่เล่นได้ตั้งแต่เท้าเดียว แต่แอนโทนีสำคัญในการลำเลียงบอลครับในการ press ขยันลูกขยันของแอนโทนีคือสำคัญจริงๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมีลูกที่แบบว่า มันจะไปไม่ได้แต่แอนโทนีสามารถไปได้อะไรประมาณนี้ในฝั่งขวาของเรา สำคัญนะยิ่งมาเจอกับซิตี้ที่แม่งเล่นเกมรับแน่นๆน่ะในในนัดชิงอ่ะ เราจะทำยังไงครับ เราก็ต้องดันคนอื่นไหม เปลี่ยนตัวแอนโทนีออกครับนาทีที่ประมาณสามสิบกว่านะครับแล้วก็เอาทางมาคาราฟอร์ดลงมาเปลี่ยนจาร์ซันโชจากเล่นฝั่งซ้ายมาเล่นฝั่งขวาครับแต่รูปเกมก็ยังดีอยู่นะ อ่าเกมของเราดี ไหมหรือเกมของเชลซีแย่อันนี้ผมไม่ทราบต้องไปถามแฟนเชลซีเอานะแต่ว่าสำหรับผมแล้วเกมของเราดี ดีตลอดเลยแล้วก็เรามาได้นะครับประตูที่แบบอัศจรรย์ตาผมมาก <laughs> มันเป็นสไตล์บราซิเลียนอะเพื่อนๆคาเซมิโร่ อ่าถ้าใครเห็นฟิมิโน่ทำใครใครเห็นฟิมิโน่ทำใครเห็นโรนัลดินโญ่ทำอ่ะที่จ่ายแล้วไม่มองบอลน่ะ จ่ายแล้วไม่มองเพื่อนอ่ะเหมือนจะหันหน้าหนีฟึบแต่คาซิมิโร่เนียนกว่าครับแบบ ยกเลยอ่ะมองหน้าตรงอย่างเงี้ยหน้าทื่อๆแล้วก็ยกฟึบ หาย หายทั้งแผงเกมรับคือหายหมดเลย นะครับบอลถึงจารอนซันโชครับซันโชก็ใจกว้างเป็นทะเลเลยครับผมอ่าปาดบอลต่อให้กับอองโตนี่มาซิยาวนะครับเข้าชาร์จจ่อๆเข้าไปสองประตูอ่าสองประตูต่อศูนย์ครับครึ่งเวลาแรกนะครับส่วนครึ่งเวลาหลังผมยอมรับสารภาพสาบานโดยตรงผมแอบงีบหลับ <laughs> ผมไม่เห็นลูกที่สามว่าจังหวะมันเป็นยังไงแต่ผมอ่า ลืมตาขึ้นมาเห็นจังหวะที่ นู่นแล้วลูกที่สี่ของเราอ่ะ ลูกที่สี่ที่อ่า โฟฟาน่าไหมเวลลี่โฟฟาน่านะครับจ่ายบอลพลาดนะครับผมบูโน่ตัดบอลได้ครับจ่ายมาให้มาคาราฟอร์ดแล้วหลอกว่าจะแตะบอลครับเพื่อนๆ หลอกว่าจะแตะบอลแม่งโฟฟาน่าวืด หายเลยหลังหักเลย แล้วมาคาราฟอร์ดก็แปเข้าไปนะครับตอนแรกติดเซฟเนาะนะครับแต่ก็ ไม่ เขาเรียกว่าไงบอลกระเฉาะไปไม่ไกลอ่ะเออมาคาราฟอร์ดก็แปเน้นๆเข้าไปนะครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วเราก็มาเสียหนึ่งลูกนะครับลูกนั้นคือผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันก็แอบงีบหลับต่อไม่ใช่แอบงีบหลับสิสี่ศูนย์แล้วผมปิดอ่ะ ผมปิดเลยนะครับผมนาทีที่ประมาณแปดสิบผมปิดนะ ไม่ได้ดูต่อนะครับก็คิดว่ามันอันนี้แล้วอ่ะ เราได้ไปแล้วอ่ะยูฟ่าเนาะนะครับแต่มันโดนหนึ่งลูกนะครับผมถ้าผมดูไฮไลท์จะไม่ผิดก็เป็นทาง ตัวสำรองนะครับอย่างเจ้าเฟลิกนะครับที่ลงมามีข่าวกับเราตอน ตลาดหน้าหนาวแต่ก็ไม่มาเนาะนะครับก็เสียดายอยู่ ปัดโค้งๆเข้าไปนะลูกนี้เอาไม่ใช่ดิยิงยัดเข้าไปฉลับนิดนึงนะครับก็ เนวิดีอาพุ่งไม่ทันนะ หนึ่งสี่ครับแต่เชลซีก็ตามไม่ทันนะครับจบที่สี่ประตูต่อหนึ่งเนาะ รูปเกมที่ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็นครับแมนเชสเตอร์ได้พิสูจน์แล้วว่าเราพร้อมนะเราพร้อมที่จะไปสู้กับทีมใหญ่ๆเราพร้อมที่จะเล่นเกม possession แต่ เอริกเทนฮากก็ปรับตามสถานการณ์ครับ เออชั่วโมงนี้นะเออไม่ใช่ดินาทีนี้ควรเล่นแบบนี้นะนาทีนี้ควรเล่นแบบนี้ผมว่าเอริกเทนฮากคือโค้ชที่ตอบโจทย์มากนะตอนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หลังจากนี้ แมตช์สุดท้ายกับฟูแล่ม ผมอยากให้เอริกเทนฮาก drop เลย พักตัวผู้เล่นเลย พักแม่งทั้งทีมอ่ะ ใครที่คิดว่าจะส่งเป็นตัวจริง ในนัด เอฟ เอ ครับชิงถ้วยกับซิตี้ ผมอยากให้เอริกเทนฮากพักหมดเลย สิบเอ็ดตัวนะพักแม่งหมดเลย เพราะอะไรเพราะว่า เราต้องมีความพร้อมมากที่สุดครับ พร้อมมากที่สุดแล้วนัดที่เจอกับฟูลแลม คือมันแทบจะไม่มีผลอะไรแล้วอ่ะมันแค่ชิงที่สามกับที่สี่แค่นั้นเอง ใครจะขึ้นที่สามใครจะอยู่ที่สี่ แค่นั้น แล้วฟูลแลมเป็น ถ้าเราแพ้ฟูลแลมเนี่ย เราก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ดีเพื่อนๆผมอยากให้เอริกเทนฮากแม่งพักเลย พักทั้งหมด สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คิดว่า จะเอาไปเจอกับซิตี้ในนัด เอฟ เอ ครับสำหรับผมนะดาวลงดาวรุ่งแม่งส่งให้หมดอะ ตัวสำรองที่เคยนั่งสำรองลงให้หมด ผู้รักษาประตูสำรองที่ยืมมาเอาลง ใช่ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นมาก ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นนะแต่ผมไม่รู้ว่าเอริกเทนฮากจะทำยังไงนะแต่ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นในนัดสุดท้ายที่เราเจอกับฟูลแลมครับ สถานการณ์ top four ตอนนี้เราฉลุยแล้วนะครับได้ไปแน่นอนคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับลิเวอร์พูลไม่สามารถตามทันได้ นี่คือทั้งหมดของหลังเกมวันนี้ครับ ความรู้สึกหลังเกมนะครับ ใครที่คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกผมหน่อย ใครที่คิดเห็นต่างกันไม่เป็นไรนะ คอมเมนต์บอกผมที เจอกันหลังเกมฟูลแลม แล้วเรามาตัดเกรดเอริกเทนฮากและตัดเกรดผู้เล่นทั้งทีม คลิปยาวกว่านี้แน่นอน สวัสดีครับ